สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT ME นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวห้องพักกักตัว สิบสี่ วันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องพักนะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ นี่ถุงสำหรับใส่ขยะนะครับ ก็เขาจะมีคีย์การ์ดให้นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวห้องน้ำนะครับ นี่ครับทุกคนดูเลยนะฮะ เราจะไม่พูดเยอะนะครับ ก็เนี่ยฮะ ดูสภาพก๊อกน้ำนะครับ โอ้ นี่นะครับทุกคนสภาพห้องน้ำนะครับ ก็ฮะ ก็ ใช้ได้นะครับ รอ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่มีระเบียงนะครับ ก็จะเป็นเปิดแบบนี้ฮะ มีขี้นกนะฮะ ปกติ ครับประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนะครับ เขาก็จะให้ผ้าปูเตียงมากับ ผ้าห่มเนี่ย <laughs> ทุกคนคิดยังไงครับผ้าห่มอันนี้ <laughs> คือแบบ แล้วก็หมอนสองใบนะครับ ขาวใบหนึ่งแล้วก็ไม่ขาวใบหนึ่ง <laughs> ครับแล้วก็จะมีโคมไฟนะครับ โคมไฟบนหัวเตียงนะครับ เนี่ยครับ ไฟจะดูดหรือเปล่านี้ ผมก็ไม่กล้าเปิดเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เปิดได้นะฮะ นี่ฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น ลิ้นชัก อู้ my god โอ้ย นี่จะเป็นลิ้นชักนะครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ อันนี้พังนะครับ ผมลองเสียบแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ อันเนี้ยก็ถามว่าปรับได้ไหม ปรับลดไม่ได้นะครับ แต่ปรับเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ อย่างว่าครับ ดูจากสภาพผู้คนคิดว่าเย็นไหม ผมว่าไม่เย็น <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ สาเหตุที่ผมไม่เปิดมันมีอยู่นะครับ มันมีกลิ่นนะครับทุกคน ปิดดีกว่า ผมก็เลยไม่เปิดดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นม่านนะครับ <laughs> มันก็จะ เป็นราวตากผ้านะครับซักก็มาตากตรงนี้ได้ แห้งไม่แห้งผมไม่รู้นะ ก็ ทุกคนดูสภาพม่านสิครับ หืม นี่เขาเอาผมมากักตัวหรือเอามาทำอะไรกัน คือแบบ อืม อ่ะ จุดต่อไปนะครับ ก็จะนี่ฮะ ก็จะมี <laughs> คราวนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับกินข้าวทำงานของผมนะฮะ ก็ ยังดีนะครับ ที่ปลั๊กใช้ได้นะครับ ถามว่าที่นี่มี Wi-Fi ให้ไหมนะครับ มีครับ แต่ใช้งานไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ ที่เขาจะหาว่า เฮ้ย มันใช้ได้ อันนี้ผมจะปล่อย hotspot ตัวเองนะครับ เนี่ยฮะ อย่าง Wi-Fi มีก็จริงนะฮะ แต่ใช้งานไม่ได้เลย เห็นไหมฮะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นทีวีนะครับ อุ้ย ต่อไปก็เป็นทีวี เดี๋ยวผมจะรีวิวทีวีนะฮะ มันก็จะเป็นทีวีนะครับ ก็ ดูได้ประมาณสามช่องนะครับ รีโมทนะฮะ
ลายพันธุ์ก็มีอีก
สอง
โอกาสที่จะ
อ่ะ ดูได้สองช่องนะครับ ก็ปิดดีกว่านะ ครับ มันก็จะเป็นโต๊ะต่างๆนะฮะ นี่ก็เป็นตู้กระจกนะฮะ ก็ฮะ ไฟเปิดได้อยู่นะครับ ไฟก็จะมีดวงตรงนี้นะครับ ไม่มีไฟกลางห้องนะฮะ ให้มีนะฮะ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับ สองที่ แล้วก็ ไฟห้องน้ำแค่นั้นแหละครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือตู้เย็นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนอนไม่หลับเลย เสียงดังกึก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  ถามว่า <laughs> เย็นไหม ต้องแช่ประมาณวันสองวันนะครับ น้ำถึงจะเย็น อันนี้แช่ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ เริ่มเริ่มเย็นหน่อยละ แต่อันนี้พวกของพวกนี้ก็ สั่งเซเว่นมาเอานะครับ อันนี้ปรับสุดแล้วนะครับ ก็ตามสภาพแล้วครับ ก็อะไร อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขามีให้มาตอนเข้ามากักตัวนะครับ ก็จะมี แมสนะครับ ก็มีเนี่ยครับที่ฉีดเนี่ยครับ อันนี้เราต้องผสมเองนะครับ เขาจะให้เราใช้ไฮเตอร์หกฝานะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะครับ เอาไว้ฉีดพวกเวลาเราสั่งอาหารมาอะไรพวกนี้ครับ เราก็ใช้อันนี้ฉีดเอานะครับ นี่ครับไฮเตอร์ ที่เขาก็จะให้น้ำยาสระผมนะครับ แฟบสะอาดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับยาสีฟันโคสอัพนะครับ แล้วก็ผงซักผ้าฟอกสำหรับ ซักผ้าเองนะครับ แล้วก็สบู่นะครับ ก็มีทิชชู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่วัดอุณหภูมินะครับ เราต้องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ส่งอุณหภูมิให้เขาทุกเช้ากับตอนเย็นนะครับ ส่งมันจะมีไลน์กรุ๊ปของที่นี่อยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็มันก็จะมีแบบเวลาอาหารให้สามมื้อนะครับ อาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับ เขาก็จะให้น้ำมาแพ็คหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำถ้าหมดนี่สามารถขอได้นะครับ เป็นไงล่ะครับ ห้องที่ผมพาทัวร์ในวันนี้ <laughs> น่ามาอยู่กันไหมล่ะครับ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดหาให้เรานะครับ ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ อืม ถ้าเขามีข้อเสนอว่าเออลงไปนี้เสียเงินเท่านี้ ผมก็คงจะเลือกเสียเงินเท่านั้นนะ แต่เขาไม่มีเสนอมาให้ผมก็ต้องอยู่อย่างนี้ครับ สิบสี่วัน ก็ต้องรับชะตากรรมไปนะฮะ <laughs> ก็เนี่ยครับสำหรับใครนะครับที่เดินมาจากพื้นที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะทางเครื่องบินอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะให้มารายงานตัวก่อนนะครับ ไม่งั้นจะมีความผิดตามมาตราที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงครับ ต้องไปรายงานตัวนะครับ แล้วเขาก็จะมีใบนำทางให้เรานะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดพะเยานะครับ หรือว่าพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับ ก็ครับนี่ก็จะเป็น ที่ที่เขาให้กักตัวนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ